สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับอาจารย์คงอีกเช่นเคยณที่แห่งนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ เราจะมาติดตามเรื่องราวในทศชาติชาดกกันต่อเป็นพระชาติที่ หก หลังจากที่เราได้เห็นถึงพระปัญญาบารมีอันล้ำเลิศของมโหสถบัณฑิตไปแล้ว ในพระชาตินี้ องค์พระโพธิสัตว์จะทรงบำเพ็ญบารมีที่ถือเป็นรากฐานอันมั่นคงที่สุดแห่งคุณงามความดีทั้งปวง นั่นคือ ศีลบารมี หรือความตั้งมั่นในการรักษากายวาจาให้บริสุทธิ์หมดจด แม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม เรื่องราวนี้มีชื่อว่า ภูริทัตตชาดกครับ ท่านผู้ฟังครับ ในพระชาตินี้ องค์พระโพธิสัตว์มิได้บังเกิดเป็นมนุษย์ หากแต่ได้เสวยพระชาติเป็นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ ทรงพระนามว่า พระภูริทัต ท่านเป็นโอรสของพญานาคราชผู้ครองนครบาดาล แม้จะทรงมีทิพยสมบัติและบริวารมากมาย แต่ในพระทัยของท่านกลับเบื่อหน่ายในภพภูมิแห่งนาค ท่านปรารถนาที่จะไปบังเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้น คือภพมนุษย์หรือสวรรค์ เพื่อจะได้มีโอกาสบำเพ็ญเพียรให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านทรงตระหนักดีว่า หนทางเดียวที่จะนำไปสู่สุคติภูมินั้น ก็คือการรักษาศีลให้บริสุทธิ์หมดจด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศีลอุโบสถ แต่การจะรักษาศีลอยู่ในวังบาดาลที่เต็มไปด้วยนางหน้ากำนันและความสะดวกสบายนั้น มันช่างทำได้ยากยิ่งนัก พระภูริทัตจึงได้ตัดสินพระทัย สละความสุขสบายในวังบาดาล ขึ้นมายังโลกมนุษย์ ณ ป่าหิมพานต์นั้น ท่านได้พบจอมปลวกขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ใกล้กับทางเดิน ท่านจึงได้ตั้งมหาปณิธานอันยิ่งใหญ่ว่า บัดนี้เราจะขอสละซึ่งร่างกาย สละซึ่งฤทธิเดช เพื่อบูชาศีลอุโบสถ แม้จะมีภัยอันตรายใดๆมาถึงตัว แม้จะมีผู้ใดมาทำร้าย เราก็จะไม่โกรธ จะไม่ตอบโต้ และจะไม่ละเมิดศีลเป็นอันขาด ว่าแล้ว พระองค์ก็ได้ขดขนดนาคอันใหญ่โตนั้น นอนสงบนิ่งอยู่บนจอมปลวก เข้าสู่สมาบัติ รักษาศีลอย่างเคร่งครัด กาลเวลาผ่านไป ได้มีพรานป่าผู้หนึ่ง นามว่า เนสาดเดินทางผ่านมา เมื่อได้เห็นพญานาคราชอันงดงามนอนสงบนิ่งอยู่ ความโลภก็บังเกิดขึ้นในใจ พรานผู้นี้ไม่ได้คิดจะจับเอง แต่เขารู้จักกับหมองู ผู้มีอาคมแกล่กล้านามว่าอาลัมพายะ หมองูผู้นี้มีมนต์วิเศษที่สามารถปราบพญานาคได้ พรานเนศาสจึงได้รีบไปบอกข่าวแก่อาลัมพายะ เพื่อแลกกับทรัพย์สินเงินทอง เมื่ออาลัมพายะมาถึง เขาก็รู้ได้ทันทีว่า นี่คือพญานาคผู้มีฤทธิเดชสูงส่ง แต่เขาก็ไม่ได้มีความยำเกรง เขาได้เริ่มร่ายมนต์อาคมอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นมนต์ที่พญาครุฑได้มอบไว้ให้ อำนาจแห่งมนต์นั้นได้สร้างความเจ็บปวดแสบร้อนให้แก่พระภูริทัตอย่างแสนสาหัส ราวกับมีหอกนับพันเล่มมาทิ่มแทงพระวรกาย ท่านผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น หากพระองค์เพียงแค่ลืมตาขึ้น และพ่นพิษร้ายออกมาเพียงนิดเดียว หมองูอาลัมพายะก็จะมอดไหมเป็นเถ้าถ่านไปในปริบตา แต่พระองค์ไม่ทำเช่นนั้นครับ พระองค์ยังคมหลับพระเนตรนิ่งข่มความเจ็บปวดทั้งหมดไว้ เพราะทรงระลึกถึงปณิธานว่า เรากำลังรักษาศีล เราจะโกรธไม่ได้ เราจะทำร้ายเขาไม่ได้ แม้แต่ตัวจะตายก็ยอม แต่ศีลของเราจะขาดไม่ได้ นี่คือศีลบารมีอันยิ่งยวดครับ เมื่อเห็นว่าพญานาคไม่ตอบโต้ หมองูอาลัมพายะก็ยิ่งได้ใจ มันเข้าไปจับพญานาคราช ใช้เท้ากระทืบ ใช้ไม้ตี แล้วบังคับนำร่างอันใหญ่โตนั้นใส่ลงในตะกร้าสาน จากนั้นมันก็ได้นำพาพระภูริทัตตระเวนไปแสดงโชว์ตามหมู่บ้านต่างๆ มันจะบังคับให้ท่านคลายขนดออกมา บังคับให้ท่านรายรำเพื่อแลกกับเงินทองจากชาวบ้าน สร้างความอับอายและความเจ็บปวดให้แก่พระโพธิสัตว์เป็นอย่างยิ่ง แต่พระองค์ก็ยังคงอดทน ไม่ยอมละเมิดศีล จนกระทั่ง ข่าวการหายตัวไปของพระภูริทัตได้ร้อนไปถึงนครบาดาล พระนางสมุททชา ผู้เป็นพระมารดาทรงเป็นห่วงพระโอรสแทบจะขาดใจ พระเชษฐา พี่ชายของพระภูริทัตนามว่า สุทัศนะ และพระคณิษฐา น้องสาวจึงได้อาสาออกตามหา ทั้งสองได้แปลงกายเป็นดาบสและดาบสสินีน้อย ออกตระเวนไปจนกระทั่งได้พบกับอาลัมพายะ ที่กำลังบังคับให้พระภูริทัตแสดงอยู่ สุทัศนะจึงได้ท้าทายอาลัมพายะประลองฤทธิ์กัน อาลัมพายะเห็นดังนั้นก็หวาดกลัวจนตัวสั่น รู้ได้ทันทีว่า ดาบสน้อยผู้นี้คือพญานาคผู้มีฤทธิ์เหนือกว่าตนหลายเท่านัก จึงได้ยอมจำนนและรีบปล่อยตัวพระภูริทัตออกมาในทันที เมื่อเป็นอิสระ พระภูริทัตโพธิสัตว์ก็หาได้ทำร้ายมกงูอาลัมพายะไม่ ท่านยังคงตั้งมั่นอยู่ในศีลและเมตตาธรรม ก่อนจะเสด็จกลับสู่เมืองบาดาลพร้อมกับพี่น้อง นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวแห่งการบำเพ็ญศีลบารมีที่สอนให้เรารู้ว่า คุณงามความดีที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดกันที่อำนาจหรือฤทธิเดชที่เรามี หากแต่วัดกันที่การควบคุมตนเอง การยับยั้งชั่งใจ ไม่ยอมให้อำนาจแห่งโทสะและความโกรธแค้น มาทำลายศีลอันบริสุทธิ์ที่เราตั้งมั่นไว้ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประชุมชาดกว่า พรานเนสาตุชี้เป้า ได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต หมองูอาลัมพายะได้มาเป็นพระฉันนะ สุทัศนะผู้เป็นพี่ชายได้มาเป็นพระสารีบุตร และพระภูริทัตโพธิสัตว์ผู้ตั้งมั่นในศีลบารมีนั้น ก็ได้มาตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนี่เองครับ สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ